ร่วมเสนอโดย S-Play
อยากได้ความตื่นเต้นใช่ไหมคะ
จะหลับไหมจะหลับไหมโชว์สองเนี่ย
โชว์ที่สองเอาเป็นว่าจัดให้พวกคุณตาค้างกันไปเลย
แต่ขออย่างหนึ่ง
อะไรคะ
ไม่เอาไอ้แดนเซอร์ตัวเมื่อกี้แล้วนะคะ
โอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลงไปบอกพี่เขาเลย
บอกเลยว่า
อย่าให้มันขึ้นมาอีก
โอ้แดนเซอร์ตัวนี้เอามาไม่ดีเลย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไล่กลับไปแล้ว
ไล่กลับแล้วไม่มี
นะฮะ
อาชอบอาชอบ
ครับ
อาชอบ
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 นี่ไงอีตัวนี้ไง
คนนี้เหรอ
ไอ้
แต่ตัวนี้เหรอไหน
ไอ้ตัวนี้
ไหน
นั่นไงขาวดำนะขาวดำ
เอาล่ะงั้น
เอางี้จัดโชว์หน้าให้แบบตื่นเต้นเลยดีกว่า
ครับ
คุณคิดว่าอุปกรณ์นี้สามารถนั่งได้ไหม เราจะให้
มันอาจจะนั่งไม่ได้แต่ผมว่ามันนอนได้
เหม
โอ้ เป็นไง
ให้เขาให้เขาให้เขา
เป็นอีกครั้งที่เราได้เห็นวิ วิจารณญาณของเขา
หมอ หมอเป็นไรคะ
เห็นมันเล่นมุกเสร็จยังนะ
อ๋อเสร็จแล้ว
เราจะเชิญหมอก้องลงมาลองนั่งดู
ครับผม
ว่าคุณสามารถนั่งได้ไหม
ครับ
เชิญค่ะคุณหมอ
ผมจะไม่เล่นอะไรที่คุณเหมเขาได้เล่นไป
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ไหวอะเหม
เออ ไม่ต่าง
แพทแพท
ตรงนั้น
ฮะ
ไม่ใช่
แพ้ตื่นยัง
กล้องกล้องเล่นมุกเสร็จยังวะ
โอ้เล่นเล่นเสร็จแล้วล่ะแต่ที่สำคัญอะ
พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
เล่นห่วยกว่า
อ่ะ
อันนี้ไม่น่าจะได้ครับ
ยังไม่หมดมันยังไม่หมด
ให้ลองนั่งอันนี้
เขานั่งอย่างนี้จริงเหรอ
เออ เหยียบไว้เออ
อ่า
เออ สักครึ่งชั่วโมง
ครับผม
เวลารายการจะหมดเอา
อาจจะหมดแล้วเหรออ๋อ โอ้นี่เก่งมากเป็นยังไงคะนั่งสบายสบายตุ๊ดไหมคะ
อืม
สบายยังไงล่ะ
ไม่สบาย
นั่ง ไม่
แต่ไม่รู้ว่าคนที่ออกมาเนี่ยเขาบอกเขาสามารถ
นั่งด้านนี้เหรอ
ครับ
นั่งได้ดีกว่านี้แล้วก็หวาดเสียวกว่าคุณด้วย
อืม
ถ้าพร้อมแล้วพบกับโชว์ชุดที่สองของเราเลยค่ะขอบคุณหมอก้องค่ะ พบกับเขาเลยค่ะคุณเทพบุตรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม
คุณเทพบุตรคะตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนแนะนำตัวเองหน่อย
อ๋อผมอยู่จังหวัดมุกดาหารครับ
ทำอาชีพอะไรยังไงคะ
อาอาชีพก็รับจ้างทั่วไปครับ บางทีก็มีงานการแสดงมีคนติดต่อมาผมก็ไปแสดงโชว์
อ๋อการแสดงที่ว่านี้คือการแสดงที่
อืม การแสดงอะไรอ่ะ
จะเอามาโชว์ในรายการของเราเนี่ยแหละครับ
ครับผมครับผม
อ่างั้นอยากรู้แล้วการแสดงที่คนเขาจ้างไปเนี่ยคือการแสดงอะไรพร้อมนะคะ
อ๋อครับผม
พร้อมแล้วเชิญอุปกรณ์มา
อุปกรณ์ที่ว่านี้คือเส้นลวดที่ขึงกับเสาทั้งสองข้างครับ แน่นอนว่าคุณเทพบุตรจะมาทรงตัวบนเส้นลวดนี้ครับ
เอาละครับพี่เทพบุตร
ขอท่าแบบ basic ได้ไหมว่า
เอาเลย
ต้องอะไรยังไงได้บ้าง
มีท่าอะไรบ้างพี่พี่อธิบายก่อน
พื้น
อ๋อได้ครับมันจะมีท่า ขึ้นไปนั่งบนสลวดแล้วก็นอนบนสลวดครับ
อ๋อ นี่ basic นะงั้นขอดูเลยค่ะมา
ได้ครับผมได้
เชิญค่ะ พี่เทพบุตร
ครับผม
พี่หวัดดีใครอ่ะตอนอยู่บนรถ
ใช่สวัสดีผมสวัสดีผมก็หันเลย
อ๋อ ยกมือขอเจ้าที่เจ้าทางครับเผื่อการแสดงจะได้ปลอดภัยครับผม
อ๋อ
แปลว่าสนิทกันสนิทกัน
ไม่ใช่ขอไว้ก่อน
โอ้โห มุกสนิทกับเจ้าที่ มุกนี้ทำเอาคณะกรรมการของเราถึงกับสะดุ้งครับ
ขอว่า basic ดูแล้วไม่ค่อยยากเท่าไหร่
ครับ
ขอว่ากล้องทำได้
ถูกต้อง ต้องลองครับ
มันเป็นเรื่องของ balance อะ
ไม่พี่ก้องพี่ก้องเขาเคยบอกผม
ว่า
ตอนสมัยเขาเรียนอยู่อเมริกาเขาเคยไปแบบไต่ฟ้าท้านรกมาแล้ว
อ๋อเหรอไต่ไอ้ที่มันเป็นเชือกเงี้ยเหรอ
เดินเชือกข้ามตึกเวิลด์เทรด
อ๋อ
พี่หมอก้องบอก
ไปไปไหนอเมริกานี่ลำลูกกามันยังหลงเลย
ผมเรียนจบจาก
รู้เปล่าว่าทำไมผมถึงรู้ว่าเขาเรียนอเมริกา
ทำไมคะ
เพราะเขาชอบกินอเมริกาโน่ โอเค เจอครับ
พี่เหมเหมคือพี่กำลังปูตัวเองว่าพี่อะจบอเมริกา แล้วเขาจะบอกสหรัฐอเมริกาเหรอ พี่ก็จะตอบว่าเมกาบางนา
เมกะบัง
อ๋อโอเค
เรา
ใหม่ไหม
เราฉีกไปอเมริกา
แล้วก็โดนอเมริกาโน่
โน่แล้ว เนี่ยตอนเนี้ยหนักใจตั้งแต่สนิทกับเจ้าที่แล้วนะ
งานนี้มีเพลียกันหนักมากครับ กับมุกพี่เหมของเรา เอาละครับ เรามาดูหมอก้องมาพิสูจน์บนเวทีกันดีกว่าครับ
ใช่ผมมือหมอกล้องค่ะ
ขึ้นไปได้ยังไง
ลองดู แน่นอน
เอาไหว้อีกคนนึง
ต้องไหว้ต้องไหว้
สนิทกันเหรอ
ด้วย
สนิทกันขอขอก่อน
ครูชื่อ
ไม่ต้องใช้บันไดปีน
พี่ก้องพี่ก้องให้ผมช่วยยกไหม
ยากอันนี้ยากอันนี้ยากสำหรับ
แล้วก็เหยียบหัวขึ้นไปเลย
นี่ยาก
แต่หัวไม่ต้องนะไหลไหลพอ เออ
เขามีครูเขามีครู
ดีแจ๋ว
โอ้ยหมอระวังระวังระวังท่าไม่สวยเลย
ถ้าพลิกแล้วแขน
แหมคนดูเป็นห่วงเนาะ
เป็น
ห่วงไม่ได้ห่วงหมอนะ
เดี๋ยวนะนั่งอย่างนี้ก่อนดีไหม
เออ
นั่งแบบซ้อนมอไซค์แบบผู้
เออ
ใช่ใช่
คือตอนเนี้ย
ไข่นะไข่
ด้านนี้ดีกว่าพี่เอ็มเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โทษนะ
ครับไม่ต้องขอโทษหรอกเกี่ยวขนาดนี้
คุณเทพบุตรคอยประคองอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเพราะหมอหงายหลังได้
ปล่อยครับ
ปล่อย
ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยเนี่ย
นอนนอนนอนเลยหมอนอน
นอนเลยเหรอ
นอน
นอนเลย
ช่วงนี้ไม่ค่อยง่วง
จะลงไหมครับ
เอาลงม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 า
ลงข้างหน้าดีกว่า
มันยากมากเลยนะ
ยากยากใช่ไหม
ยาก
หมอเก่งอ่ะ
ขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่งแล้วเจ็บไหมความรู้สึกอ่ะ
เจ็บครับ
เพราะมันเป็นลวดที่แข็งมาก
ใช่
แล้วมันยงโยกยงหยกใช่ไหมมันดุกดิ้งดุกดิ้งเงี้ย
มันเจ็บถ้าเกิดว่าน้ำหนักเยอะๆแล้วมันปืดมันก็อาจจะ
มันจะเข้าไปได้
ใช่
อันนี้คือ basic ของเขานะ
ฮะ
ขอยากกว่านี้หน่อยได้ไหมคะพี่เทพบุตร
ยากกว่านี้เป็นยังไงครับ
เอาล่ะครับพิธีกรของเราขอท่ายากกว่านี้ คุณเทพบุตรจะทำได้หรือไม่ช่วงหน้ามาพิสูจน์กันครับ
นี่นี่ไงนี่ไง
ถ้าพี่จะดึงก็ถกลงไปเลย
เขาถกเลยนะ
ท้าพิสูจน์ Return
สิ่งที่พี่เทพบุตรจะทำก็คือการรำมวยไทยที่เขาบอกบนเส้นลวด
คุณเทพบุตรนะครับเป็นผู้ชายที่รักความสนุกมาตั้งแต่ตอนเด็กๆครับจึงได้เริ่มเข้าวงการต่อยมวยมาตอนอายุสิบปีและจากการที่ตัวเองนะครับมีทักษะในเรื่องของการเดินบนเส้นลวดซึ่งได้ฝึกฝนมาจากคุณพ่อของคุณเทพบุตรเองจึงได้เกิดไอเดียในการรำมวยมาแสดงโชว์บนเส้นลวดเพื่อแสดงตามงานเทศกาลต่างๆเป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวมานานกว่า ยี่สิบ ปีครับ คุณผู้ชมครับการทรงตัวบนเส้นลวดถือว่ายากแล้วนะครับหมอก้องของเรายังทำไม่ได้เลยแต่นี่ออกลีลารำมวยไทยด้วยโอ้โหยิ่งยากเข้าไปใหญ่ครับ โอ้โหถือว่าท่านี้เป็นท่าที่เด็ดสุดๆครับเป็นการตีขาแกว่งกับเส้นลวดแบบนี้ น้อยคนที่จะทำได้ครับ เอาละครับจับตาดูการแสดงต่อไปให้ดีครับคุณเทพบุตรจะนั่งบนไม้ขาเดียวที่เตรียมไว้บนเส้นลวดแบบนี้ครับ
โอ้จะนั่งอีก
ไม่น่าเชื่อครับว่าจะสามารถทำได้ง่ายดายขนาดนี้ครับ โอ้โหกลับตัวบนเส้นลวดครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับมาดูภาพช้ากันอีกทีครับ
เจอข้างหน้าเลยครับคุณเทพบุตรครับ
เหนื่อยไหม
เหมือนง่ายเลยอ่ะ
อืม
ยากไหมครับถามจริง
ก็ สำหรับคนที่แสดงได้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับแต่คนที่ยังไม่เคยฝึกหัดเนี่ยแค่แค่ขึ้นไปนั่งก็ จะร่วงลงมาเลยนะ
มีคำถามอีกหนึ่งคำถามที่สงสัยมากใส่อะไรไว้ใน กางเกงหรือเปล่าคะ
มีกระจับไหมคะ
เอาไม่มีอะไรครับมีแต่
ไม่ต้องเปิดครับ เมื่อกี้แงะแงะจะเปิด
ลืมตัวแงะขึ้นมา
ในประเทศไทยมีเราคนเดียวไหมคะ
ถูกต้องครับมีผมคนเดียว
ใช่เหรอ
ที่ทำแบบนี้ไงที่
ที่ทำแบบนี้
ลำมวยบนลวด
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ที่ว่าคุยไปแล้วก็ เปิดกางเกงไปมีคนเดียวป่ะ
พี่
ไม่ใช่คือต้องบอกก่อนว่าเป็นความเขาเรียกว่าเป็นความเคยชินของนักมวยเวลาต่อยมวยเนี่ยต่อยมวยพอเริ่มพอเริ่มหายใจไม่ออกเขาจะแบบ
อ่ามันจะคับตรงนี้มันจะคอยขยับด้วย
เขาใส่กระจับ
พอแล้วพี่
เวลาออกอาวุธมันจะให้มันรุน
อ่ายังไงยังไงเออหนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองสามแล้วดึงดึงเกงหนึ่งสองสามแล้วหายใจไม่ออก นี่นี่ไงนี่ไง
รวมเรา
คือผมจะจะอธิบายว่าเป็นความเคยชินของนักมวย
ครับผม อากาศตรงนี้มันให้เขาให้มันเย็นด้วย
ไม่ไม่พี่พี่เหมคือเป็นความเคยชินของเขา
แต่
มันไม่ใช่ความเคยชินของแพทไง
คือ
เขาก็ดึงดึงแพทก็ลุ้นอยู่เออถ้าพี่จะดึงก็ถกลงไปเลยหรือยังไงคือ
มันลุ้น
คือลุ้น
มันลุ้น
ความเคยชินความเคยชินของแพทคือถ้าดึงแค่นี้ คือต้องดึงทั้งหมด
แล้วผมถกเลยนะ
พอเถอะ
แต่ไอตอนเล่นก็ลุ้นจะแย่ตอนวาดขาไปวาดขามากางเกงก็ขาบานอะเนาะ
นี่
ใช่
อุ้ยเราก็ลุ้น
ครับผม
โชว์ในวันนี้ชื่นชอบถูกใจกรรมการหรือเปล่าได้เวลาที่พวกคุณจะต้องให้ดาวแล้วค่ะ
ไม่กลัวกลัวกลัว
ท้าพิสูจน์ Return เชิญให้ดาวครับ
มาแล้วหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาว และห้าดาวค่ะ
ห้าดาว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ผมตกใจมากเลยนะตอนแรกเห็นคณะกรรมการเขาคอมเมนต์ดูสีหน้าท่าทางเขาดูเหมือนแบบจะไม่ให้ดาวนะ
ทำไมอ่ะ
แต่ทำไมถึงให้เราถามเขาดีกว่าหมอก้องครับ
อ๋อ
โอ้ยโชว์มัน perfect มากเลยนะ
ถูกไม่ให้ได้ไง
นะฮะ
สนุกเนาะ
โชว์มันไม่มันไม่มีจุดติอ่ะชอบที่ว่าขึ้นไปไม่ได้ขึ้นไปเดินอย่างเดียวไม่ได้ไปทำอะไรแต่ว่าเป็นการ ไหว้ครูอะไรเงี้ยมันก็เป็นการประยุกต์ที่มันเป็นโชว์ที่แบบตื่นเต้นหวาดเสียว
ครับ
พี่แพทล่ะ
โกให้อยู่แล้วค่ะมันหวาดเสียวและไอ้ท่าที่พี่เขาตีขาผับผับผับนี่แบบใช่เลย
ชอบเลย
มันชอบเลย
ตอนแรกคิดว่าจะล่วงหรือเปล่า
คือตอนแรกไม่ใช่ตอนแรกเพชรนึกว่าเขาจะล่วงแต่ไม่
ใช่อ๋อไม่ใช่เป็นโชว์
มันเป็นโชว์ของเขายิ่งทำให้เราแบบโอ้เก่ง
อ่
ขอบคุณครับผม
อนุล่ะครับ
า อันโนคะ
ก็มีทั้งความเป็นอินเตอร์แล้วก็ความเป็นเอเชียเป็นความเป็นไทยนะฮะอินเตอร์คือการไต่เส้นลวดเนี่ยฝรั่งดูก็น่าทึ่งอยู่แล้วแต่นี่เราใส่ความเป็นไทยเป็นมวยไทยซึ่งชั่วโมงนี้นี่กำลังฮอตทั่วโลกใครๆก็อยากชกมวยไทย เรียกเป็นศิลปะอย่างอื่นก็คือมวยไทยนั่นแหละ อย่างที่ผมเรียนครับว่าเติมอะไรอีกหลายๆอย่างที่ความเป็นไทยและความเป็นมวยไทยเข้าไปอีกเยอะๆผมว่า ขายฝรั่งได้
ครับ
แล้วถ้าหากว่ามีช่องทางที่ดีเนี่ย ไปโชว์ได้เยอะมากอันนี้จะเป็น
ใช่
ครับ
อาชีพที่ดีสำหรับคุณเลยแล้วก็ผมว่าผมก็ภูมิใจคนไทยเห็นแล้วก็ภูมิใจ
ครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะทำไปเป็นมนุษย์ท้าพิสูจน์ห้าดาว หนึ่งหมื่น บาทยินดีด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
กลับเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เสร็จสิ้นโชว์ของเราในวันนี้โอ้โหต้องบอกว่าเป็นโชว์ปิดท้ายที่แบบสวยงามจริงๆนะคะได้ห้าดาวกันไปเลยทีเดียววันนี้ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการของเราทั้งห้าส่วนค่ะ
ถูกต้องครับ ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมที่อยากมาออกรายการท้าพิสูจน์ Return นะครับส่งคลิปวิดีโอของคุณมาถ้าคิดว่าแปลกเก่งและโดนใจคณะกรรมการของเรานะครับส่งมาที่ Facebook Fanpage ท้าพิสูจน์ Return ครับ
ใช่ค่ะเอาวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาติดตามรายการได้ใหม่นะคะทุกวันเสาร์ เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่องสามและช่องสามสิบสามนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขึ้นไหมพี่
เตรียมพบกับการ return ของเหล่ามนุษย์ท้าพิสูจน์ระดับ ห้า ดาว ชิงเงินรางวัลสูงสุด หนึ่งแสน บาทเสาร์หน้า
เด็กเจอกับเด็กมา battle กันบนเวทีแห่งนี้นะครับ กลับมาคราวนี้
ได้เป็นร้อยกว่า Jellyfish
แมงกะพรุน
วันนี้ไม่มีลูกโลกมาให้จิ้ม
หาใน Google Earth วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ไหนลูก
ไม่ได้ควายนี่แรก
เสาร์หน้าพบกับการ return ของเหล่ามนุษย์ท้าพิสูจน์ในรูปแบบของการจับคู่ battle
และมนุษย์ท้าพิสูจน์ Return ที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปคือ
ท้าพิสูจน์ Return
พวกเรา
ท้าพิสูจน์
ท้าพิสูจน์รีเทิร์น
Return ถ้าคุณผู้ชมอยากชมพวกเราย้อนหลังนะครับ
สับตะไคร้ได้ที่นี่เลยค่ะ
Subscribe ได้ที่นี่เลยครับ